ติดตากุหลาบกันค่ะ จะไม่รีคลิปนะคะ ค่อยๆดูไปเรื่อยๆ มีทั้งเอ่อกระตุกกระตักบ้างก็เป็นธรรมดานะคะ แต่จะไม่รีค่ะ อุปกรณ์นะคะก็จะมี มีดเหลาดินสอของลูก แล้วก็ตอปากตากุหลาบ
โอ้ ลืมลืมท่อนพันแป๊บ
แล้วก็ เทป
ไปเอาท่อนพัน
เทปพันตา แค่นี้ค่ะ ง่ายๆ
เราจะติดตาแต่เราลืมท่อนพันนะตอนนี้ ไปเอาท่อนพันก่อน Baby Shark หาเหยื่อก่อนนะ เราจะติดอันไหนดีนะ พี เอ็น ดีไหม ขายไปหมดแล้ว พี เอ็น ติด พี เอ็น ดีกว่า เราก็จะเลือก พันธุ์ที่เก๋ๆน่าจะได้ ตอนนี้ มามีชัก มามีชัก ฮ่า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  เออเออ มา มีชักตึ๊ดตึ๊ด มามีชักตึ๊ดตึ๊ด นี่อย่างนี้ เทป อันนี้ อันนี้ไม่ติด ตุ่มจระ โอ้โอ้
<laughs> ตอนนี้เราก็จะตัดตากุหลาบนะคะ พันธุ์ที่เราเลือกมาเมื่อตะกี้ แล้วเราก็จะเอาไปติดกับตอป่านะคะ นี่แบบนี้เลย เดี๋ยวเราตัดออกปั๊บ เราก็เอาไปติดกับตอป่าแบบนี้ ค่อยๆใส่เข้าไปนะคะ เดี๋ยวเราตัดเสร็จ นี่ เราก็เอาใส่เข้าไป ค่อยๆใส่เข้าไป ทำแบบนี้ทั้งสองด้านเลยนะคะ ทั้งสองด้านเลย เราจะติดสองตา พอเราติดเสร็จ เราก็มีเทปพันตานะคะ พันให้แน่นนะคะ ไม่ต้องแน่นมากก็ได้ แต่อย่าให้น้ำให้อากาศเข้า ถ้าเขาเป็นไอน้ำก็แปลว่าใช้ได้ ถ้าเราพันเสร็จมัดตรงหัวให้ด้วยเนาะ มัดตรงหัวด้วย น้ำจะได้ไม่เข้าเวลาเรารดน้ำเวลาฝนตกอย่างนี้เนาะ แล้วพอติดตาเสร็จเราก็เอาไปไว้ในที่ร่ม ไม่ให้ตาโดนแดดนะคะ โดนได้แต่โดนน้อยๆ ให้โดนเยอะเดี๋ยวจะกลายเป็นแบบว่าเป็นต้มเข้าไป <laughs> เพราะว่าอากาศประเทศไทยมันร้อน พอเราติดพันเทปเสร็จเราก็เอาวางไว้ในที่ร่ม แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณหนึ่งเดือนนะคะ ในหนึ่งเดือนนี้เราก็รดน้ำเขาทุกวันนะคะ ไม่ใช่ไม่รดนะ ปล่อยให้แห้งเกอะยังไงก็ไม่ติดนะคะ เราต้องรดน้ำเขาทุกวัน ใช้เวลาหนึ่งเดือน แล้วค่อยมาเปิดตานะคะ มาแกะพลาสติกออก พอเปิดตาเสร็จก็เอาวางไว้ในที่ร่มลำไร แต่นี่ไม่ให้โดนฝนเลยนะคะ เพราะกลัวตามันเน่าเนาะ ก็รดน้ำทุกวันสองเดือนแล้วก็จะเป็นแบบนี้ น้องมงหมัดของเราสามตาติดเองเอากี่ตาก็ได้ นี่สองเดือนค่ะ สวย อันนี้น้องคิงเดย์นะคะ นี่เห็นหน้าดอกแล้ว นี่ค่ะ สวยเลย น้องคิงเดย์นะคะ โตเร็ว เลี้ยงง่าย สวยมาก